สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่บนรถอ่ารถอ่าบัส แอร์ปรับอากาศนะครับ สี่สิบ ที่นั่งนะครับ ก็อยู่ในโครงการพาพี่พาน้องไปยามบ้านสงกรานต์ หกแปด ของสมาคมชาวศรีสะเกษนะครับ ตอนนี้รถได้เดินทางมาถึงที่ เอ่ออำเภอปักโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์แล้วนะครับ ก็คาดว่าเราอยู่ประมาณ สองชั่วโมงกว่าถึงจะเข้าสู่ อ่าถึงถึงจังหวัดศรีสะเกษ เดี๋ยวเราจะมา สัมภาษณ์ อ่า ผู้โดยสารที่มา ที่เดินทางมากับทางสมาคมชาวศรีสะเกษว่า อ่าเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวไปไปไปฟังจาก อ่าเจ้าตัวเขาเลย ครับโอเคครับตอนนี้เราอยู่กับผู้โดยสารที่นั่งอยู่บนรถนะครับขออนุญาต แนะนำตัวนะ
ครับ สวัสดีครับ สามารถสุยานครับชื่อเล่นชื่อเอ็มครับ ปลาย
เอ็ม
ครับ
อ่าเอ็มบ้านอยู่ไส
ปลายปลายทางกันทรลักษ์ครับ
อ๋อบ้านอยู่กันทรลักษ์
ครับ ขึ้นจากบ่อวินศรีสะเกษครับเอ้ยบ่อวิน
อ่า บ่อวิน
ระยอง
สายสายสายสัตหีบบ่อวินระยอง
ครับ
ผู้ข่าว ผู้ข่าวการเดินทางมาจากไส
อันนี้ผมผมรู้ทราบไปนิดนึงแต่ว่ารู้ข่าว
อืม
จากไอ้โลกโซเชียลครับ
อืม
อ่าจาก Facebook
อืม
ที่พี่พี่แอดมินแชร์ไป
อืม
ครับ
เป็นจั่งใด สภาพรถในการเดินทาง
ผมว่าโอเคนะ
อืม
ดีครับ
อืม
กิจกรรมแบบนี้ผมอยากให้เกิดขึ้นบ่อยๆครับ ทุกเทศกาลยิ่งดี
อืม อืมอืม อ่าถ้าสมมุติว่า อ่าอยากฝากอหย่างกับท่านนายกสมาคมชาวศรีสะเกษ
ครับ
อยากฝาก
ขอบคุณครับท่านนายกสมาคม
อ่า
ศรีสะเกษเนาะ
ครับ
ครับ อยากให้มีโครงการดีๆแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยๆครับ
เออ อืม
พี่น้องเฮาที่จะกลับภาคอีสาน สิได้กลับหาพ่อหาแม่หาพี่หาน้อง
อืม
บ่อยๆครับ
ครับอ่าบางคนบางคนก็ บ่มีรถมีลาเนาะบางคนก็
แม่น
อ่าเอาไงว่ามันเอ่อต้นทุนทางชีวิตบ่บ่คือกัน
แม่น
อ่าบางคนก็มีความต้องการบางคนมัน อยากจะฝากอะไรไปถึง
ฝาก สมาไอ้นายกสมาคมจังหวัดศรีสะเกษครับ จัดโครงการดีๆแบบนี้ มา เพื่อให้พี่น้องเฮาชาวจังหวัดศรีสะเกษ บ่ว่าจะ บ่มีรถกลับบ้านในช่วงเทศกาล ครับกลับมาหาพ่อหาแม่ บ้านเฮา ขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับขออนุญาตแนะนำตัวนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เพิ่มเสียงนิดนึง
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อน้ำฝนค่ะ
ผลวันนี้ไปไปลงที่ไหนเอ่ย
ลงเอ่อ
ลงศรีสะเกษ
ใช่ค่ะ ลงศรีสะเกษ
แต่บ้านอยู่ที่
ขุขันธ์
ขุขันธ์อ๋อทราบข่าว
ค่ะ
อ่าโครงการนี้ได้ยังไงครับ
อ๋อ มาจากพี่ๆทหารนะคะที่แชร์มา
อ๋อ ที่ทำงาน
ใช่ค่ะ
อ่า
ก็จะบอกว่ารู้สึกดีมากแล้วก็เป็นคนที่โชคดีที่ได้มา เพราะว่า เอ่อโดยส่วนตัวทางบ้านก็ไม่ได้สะดวกอะไร รู้สึกภูมิใจแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ที่จัดโครงการนี้ขึ้นมาค่ะ ก็อยากให้มีแบบนี้ทุกปี เพราะว่า เท่าที่รู้จักเพื่อนๆก็หลายคนที่ที่อยากจะ ได้มีโครงการดีๆแบบนี้นะคะ ก็ดีใจมากค่ะก็ขอบคุณแทน
ครับ เอาเอา
พี่น้อง
อืม
ค่ะขอบคุณค่ะ
พูดพูดตามความจริง
ค่ะ
สภาพรถเราที่นั่งมาวันนี้
ดีมากดีดีมากมากเลยค่ะ ดีแล้วก็บริการดี
ไม่อวยนะ
ไม่อวยค่ะพูดจากใจเลยค่ะดีมากไม่คิดว่าจะจัดให้ดีแบบนี้ดีมากขนาดนี้ดีมากกว่าไอ้คุณกับดีมากกว่าที่เราเสียตังค์ ค่ะ
แล้วน้ำฝนได้สมัครเป็นสมาชิกของสมาคมเนี่ย
น่าจะสมัครไปแล้วนะคะ
สมัครก่อนก่อนขึ้นรถหรือว่าที่เขียนที่ให้เขียน
ใช่ค่ะน่าจะสมัครไปแล้วค่ะ
อ่าเอาสุดท้าย
รู้สึก รู้สึกอบอุ่นแล้วก็รู้สึกดีอยากให้มีโครงการนี้ค่ะ
อ่าฝากอะไรถึงสมาคมหน่อย
ก็ขอบคุณสมาคมที่จัด จัดโครงการนี้ขึ้นมาแล้วก็ ขอบคุณที่คิดถึงพี่ๆน้องๆทุกคนที่เขาแบบยังยังมีที่มาต้องการแบบนี้หรือลำบากอะค่ะที่ไม่สะ
สวัสดีครับน้องขออนุญาต สวัสดีครับ ลง ออฟ ออฟคือตอนลงทะเบียนกับพี่นี่ ออฟทำงานอยู่ที่
อ่าที่ฉะเชิงเทราครับ
เราแต่มาขึ้นรถที่
บ่อวินครับ
บ่อวินนี่ ตอนแรกจะไปขึ้นที่
อ่าหมอชิตครับ
อ่า อ่า เลยเปลี่ยนดูที่บ่อวิน
ใช่
อ่า ทราบข่าว
ทราบข่าวจากอ่าเพจเพจที่พี่ชายแชร์มาให้เพจศรีสะเกษทีวีครับ พี่ชายแชร์มาตอนแรกคิดว่า มันมันจะมีรถที่ว่างเหลือไหมเพราะว่าทราบข่าว ได้ราชมังก็กลัวว่าที่จะโดน พอพี่ชายแชร์มาก็เลยลงทะเบียน เลย
ออฟก็ บ้านอยู่ที่
ศรีสะเกษครับ เป็นอุทุมพร
อ๋อ ตอนนี้มีใครมารับยัง
เอ่อมีพี่ชายครับรออยู่
ไปทำงานไปทำงานอยู่ที่แปดริ้วนี่ นาน
เอ่อสองปีกว่า
กลับบ้านทุก เทศกาล
แทบจะทุกเดือนเลยครับ
อ๋อ อ่า อยากจะแนะนำ แนะนำ ในการเรื่องของการจัดโครงการและการประชาสัมพันธ์
เอ่อ
ทราบข่าวว่า น้องออฟก็ถนัดในเรื่องของโซเชียล อยากแนะนำขอแนะนำสมาคมของเรา
พอพอจะได้ครับ
ในเรื่องของการประชาสัมพันธ์
เอ่อ การการประชาสัมพันธ์มันมีหลายช่องทางครับโดยโดยที่ว่า เอ่อบางทีเพจเพจหลักๆมันมันกระจายเพจไปหลายเพจ การประชาสัมพันธ์มันเลยไม่ไม่ไม่ตรงกันไม่สอดคล้องกัน แต่เมื่อเวลาประชาสัมพันธ์ในโซเชียลต่างๆมันสามารถติดแฮชแท็กได้ ไอ้แฮชแท็กนั้นมันก็จะพ่วงกันไปทุกทุกข่าวทุกโซเชียลที่เป็นไปครับ แต่เราก็ ได้พูด
ภาพรวม ตั้งแต่เรานั่ง แต่สองทุ่มครึ่งสองทุ่มมาถึงบัดนี้ ภาพรวมคือเราไม่รู้ สภาพการจราจรเนาะนั้นเราคาดการณ์ไม่ได้
ครับ
สภาพ <coughs> การเดินทาง รถลา คนขับเป็นยังไงบ้าง
เอ่อ ถือถือว่าดีเยี่ยมได้เลยครับเทียบกับ อ่าผมผมนั่งรถประจำทางไปกลับบ่อย อ่า รถที่จัดทะเบียนมาวันเนี้ยเทียบได้กับโฟกัสของบริษัท ที่ ที่เป็นรถประจำทาง
ไม่อวย
ไม่อวยครับไม่อวย เอ่อการ ลงรถการขึ้นรถมีการทำงานทุกคน การตรวจเช็คความเรียบร้อยตลอดครับ
เอาสุดท้ายฝาก ฝากถึงโครงการนี้ จะมีอีกไหมหรือจะเอ่อสื่ออะไรไปถึงท่านนายก ท่านนายกจะส่ง
โครงการนี้ก็อยากให้มีการดำเนินการต่อไปครับเพื่อ จะมีพี่น้องชาว แบบเราครับที่ว่า อยากจะกลับบ้านในช่วงวันหยุดยาวช่วงเทศกาลเนี่ยแต่หารถไม่ได้ ก็เลยอยากจะกลับบ้านนะครับ ก็อยากจะให้มีต่อไปเพื่อที่พี่น้องจะได้กลับบ้าน
ท่านนายกฟังอยู่นะครับ ท่านนายกเป็นคนใจดีมาก อ่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะผ่านโครงการของท่านที่ ของ บ้านแพงบ้านสังเกต ท่านนายกครับ ท่านสิทธิชัย โอเคขอบคุณมากครับครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ ชื่อปุ๋ยนะคะก็ตอนนี้ทำงานอยู่ที่สัตหีบค่ะ
ทำอะไรอยู่สัตหีบพี่ก็อยู่สัตหีบ
อ๋อ จริงๆทำงานออฟฟิศค่ะ อยู่ที่ท่าเรือจุกสำเร็จค่ะ
อ๋ออยู่ที่ท่าเรือสุดสุดเสม็ด
ค่ะ
นะฮะอ่า ทราบ โครงการนี้จากที่ไหนเอ่ย
อ๋อ ก็คือวันนั้นมีน้องที่ออฟฟิศนะคะไปเดินตลาดนัดเจ็ดร้อยไร่
อืม อ๋อใช่ใช่พี่นี่แหละไป
<laughs> ก็น้องก็เลยแชร์รูปมาให้ดูค่ะ เพราะว่าน้องรู้ว่าเราว่าเราอ่ะจะกลับบ้านต่างจังหวัด
อืม อืม
น้องก็เลยแชร์มาให้เราก็เลยรีบติดต่อพี่เข้าไป
อืม
ค่ะก็เลยได้คุยกัน ก็เลยถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากเลยค่ะ
อืม
เพราะว่าวันนั้นก็ได้รถเลย
อืม
ดีใจมาก
อ่า เออขึ้นขึ้นจากต้นทางเลยเนาะ
ใช่ค่ะขึ้นจากต้นทางเลยค่ะ
อืม อ่า รถ สภาพรถสภาพ การจราจรสภาพ คนขับ ต่างๆภาพรวมภาพรวมวันนี้ที่เรานั่งกันมา
ก็ดีมากเลยค่ะเบาะกว้างมากนอนสบาย <laughs> แอร์เย็นฉ่ำเพลงก็ดังเสียงดีมากเลยค่ะ
อืม อืม อืม
ถ้ามีคาราโอเกะคงร้องได้เลย
อืม
ค่ะ
อ่าเอาทีนี้อยากจะ ฝากอะไรถึงท่านนายกสมาคมชาวศรีสะเกษ
ก็
นะ
ถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากเลยค่ะท่านนายกก็อยากจะให้จัดเป็น ทุกๆปีเลยค่ะ
อืม
ก็ดีใจมากนะคะที่ครั้งนี้ได้ขึ้นถึงแม้จะไม่ใช่คนศรีสะเกษแต่ก็
อืม
มีครอบครัวอยู่ศรีสะเกษค่ะ
อ๋อ อ๋อโอ
ค่ะขอบคุณท่านนายกมากๆค่ะ
เค ครับครับขอบคุณมากครับ <laughs>
ค่ะ โอเคโอเคป้าตรงนี้